บักใดโทรมาแม่งเลยล่ะ
คือว่าเห็นหันไปกองเสื้อผ้าคักหลาย มันหกสิเหี่ย
ผู้ไอ้ แชทไปแชทเป็นนะ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คือหมานบ่มื้อนี้บ่เฮ้ยบ่หมานมื้อนี้ดอกสวัสดีนะครับผม Facebook ผมเพิ่ง <laughs> เล่นได้นะครับนะเฟซถือบล็อกครับผมลองไล่เบิ่ง แป๊บนึงปื้มเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับเด้อไล่สดอยู่แป๊บนึงมีหยังเนาะ เด้อครับ เป็นเดือนคือถือปิดกันบ่ Facebook ก็ได้ สวัสดีครับ เฮ็ด ได้ยินผมไหมครับเนี่ย วินซีเลยครับผมแม่งให้แต่แม่ง บ่เล่นนะ สวัสดีครับผมโอ้ย เสียงได้ยินบ่ครับ ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
เป็นอิหยัง
ฮะ เสียงคือ
บ่มีเสียง
เบาแท้ คนโทรมานี่แหละเอาไหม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 
ได้ยินแล้วเดะล่ะ
เอาไหมก่อนบ่ได้ยินบ่เนี่ย
ได้ยินอยู่
เสียงว่าซั่น
ก็ได้ยินอยู่เดะล่ะ
ว้ายซุ่มโทรมามึงก็มีธุระธุรังหยังมึงโทรมาหยังกระดอกกระเดียใส่ไผก็ได้ กูมาศูนย์แท้ละ พูดดังๆครับ เสียงเบาครับพี่หลวงเอาไหม ได้ยินไหมครับเนี่ยผมเปิดตำแจนเลยดิเนี่ย ได้ยินไหมครับ <laughs> ใครเสียมวยก็ซื้อปลาร้านะครับผู้ใดได้มวยก็ซื้ออุดหนุนผมหน่อยนะครับอุดหนุนปลาร้าผมได้ยินครับได้ยินนะ ได้ยินนะครับคนไหนได้เงินได้ทอง เดี๋ยวนะ เฮ้ยกูเลยศูนย์คนโทรมาหันคนโทรมามันตัดไปรวดจักโทรมาอย่างกระดีกระโดดกับแฟนเพจนะบางแฟนเพจนะครับนะ ไม่ต้องมาตัดสินใจผมไม่ต้องมาว่าผมไม่ว่าผมจะต่อยหรือไม่ต่อยไม่ผมยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเฟซผมโดนบล็อก 4-5 วันนะครับนะปากผมก็เพิ่งดีขึ้น ผมจะขยับได้นี่ละปากนี่ละ บางเพจมันก็เอาไปลงโน่นลงนี่เอาไปลงแม่งขอคะแนนสงสารหาคู่ชกให้หน่อยมึงไม่ต้องเอากูไปลงนั่งหนาหรอกบางเพจน่ะนะเพจมวยน่ะนะ ไม่ต้องมาแสดงกล้ามดากให้ผมเห็นหรอกไอ้พวกแฟนเพจเฟซผมโดนบล็อกเฉยๆงั้นผมเข้าไปด่าแม่งละ อย่ามายุ่งกับผมเลย มึงอย่ามายุ่งกับกูเลยไอ้เพจมวยบางเพจนะมึงไม่ต้องเอากูไปลงโน่นลงนี่กูยังไม่ได้พูดหาอะไรเลย คนมันก็มาว่าโน่นว่านี่มึงไม่ต้องลง เอากูไปลงทำหาทำหิวอะไรไอ้บางเพจมวยนี่แม่งไม่ต้องไม่วุ่นวายกับกูหรอก สันดานบ่ดีซุ่มนี่นะ วันฉลองชกกับใครหาคู่ชกมาให้หน่อยอย่างโน้นอย่างนี้บ้างเอาไปลงโน้นลงนี่บ่ต้องลง ลงหาที่แต่งยุงสิก็ดีแล้วนี่ผมอยู่ของผมแบบนี้แหละผมจะชกไม่ชกผมก็ค่อยจะบอกลูกพี่ผมจะสู้ต่อหรือไม่สู้ต่อโน่นบอกลูกพี่ผู้เดียวเสียแขกพูดละ ผมยังไม่พูดอะไรเลยมา 3-4 วันมานี่เฟซโดนบล็อก แต่บางเพจแม่งก็เอากูไปลงจิ๊บหายเอาไปลงโน่นลงนี่ต่อยกับใครเอาไปลงกับต้มยำกุ้งต้มยำกั้งมั่งมึงไม่ต้องมาเปรียบเทียบกูเอากูไปต่อยใครนักหนาหรอกไอ้พวกคอมเมนต์แม่งก็คอมเมนต์แม่งยาวเลยด่าบ้างเลิกเถอะหมดสภาพแล้วเลิกเถอะ อย่างโน้นอย่างนี้บ้างมึงตีกูปะล่ะมึงตีกูปะล่ะมึงก็เก่งเดียวบอกให้กูเลิกไม่เลิกมึงตีกูปะล่ะ ซุ่มนี่ก็ได้ สวัสดีลุงต้อยสวัสดีลุงต้อยกาฬสินธุ์หวังจะเว้าได้เต็มปากเต็มคำนี่แหละแต่ย่ำยำยังขันใดมันเจ็บแขวเจ็บปาก มันน่าโมโหจริงครับบางทีเอารูปเราไปลงแม่งแทบทุกวันนะไม่รู้มันพวกนี้มันจะขยี้ปมทำไมนักหนาเนาะขยี้เพื่ออยากให้คนเข้ามาติดตามบ้างติดตามบ้างเพจของมันบางทีเอาเราไปลงนู่นวันฉลองจะชกกับใครดีวันฉลองจะสู้ต่อไม่สู้ต่อมึงเกี่ยวอย่างกับกูอ่ะมึงเกี่ยวอย่างกับกูกูสู้บ่สู้อ่ะ เจ็บเขียว โอ้ยยังก็บ่ได้กูศูนย์แม่ง เฟซโดนบล็อก 3-4 วันครับ อ่ะพูดเรื่องมวยนะครับเป็นยังไงนะมวยหูผมให้เข้าหมดนะ4 ตัวแต่ผมแม่งไปเล่นคู่แรกคู่แดง ไปเล่นคู่แรกก็ไปเล่นแดงไม้สังคำจะมาแล้วครับผมไม้สังคำก็ แข็งแรงอยู่แต่ไม่ค่อยความเก่ายังไม่เท่าไหร่นะครับนะก็โดนไม้สังคำไปในกลุ่มไป 8,000 นะครับ 8,000 หรือ 9,000 9,300 8,300 แล้วมาเล่นไอ้อะไรอีกนึงครับผมนะ มาเล่นหมักยัง แดงอ่ะคู่สอง มึงจะโทรมาทำคุยอะไรนักหนาวะมึงไม่ต้องโทรมาหากูหรอกโอ้ย แหมมึงเอ้ย มึงมีอะไรกูไลฟ์สดอยู่โอ้ยเนาะ รู้ว่าแม่งจะมีข่าวนู่นข่าวนี่อะไรนักหนาก็ไม่รู้ก็โทรมาปั๊ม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 ไม่นี่แหละ จัดมันอยู่ตัวเดียวครับนะครับขอบคุณวันผู้สนับสนุนข่อยนี่แหละ LWH นี่แหละ นะ กามเพิ่งดีขึ้นครับเพิ่งพูดได้เต็มปากก็ยังไม่ได้พูดได้เต็มปากเต็มคำเท่าไหร่แต่บางทีผมก็โมโหตามเพจนะครับนะ เอาผมไปลงโน่นลงนี่คนก็รอด่าผมไอ้พวกด่าผมไม่ก็ด่ามึงไม่รู้กูไปซี่เมียมึงหรือเปล่าวะ จักกูไปสีพ่อสีเมียงบูบู ด่าแม่งด่าแรงด้วยนะควยเลิกเถอะ แม่งไปทำโน่นทำนี่เถอะ ควยแม่งเลิกเถอะมาแก่แล้วอย่างงู้นนี้นะครับว่าเราไม่รู้ว่าผมไปเย็ดพ่อเย็ดแม่หรือเปล่าพวกนี้ไม่รู้นี่ ผมมันเที่ยวผมไม่ได้ไลฟ์สดมา 3-4 วันนะบางเพจก็ไปลงวันฉลองสู้ต่อดีไหมวันฉลอง ไม่ต้องเอากูไปลงหรอกกูจะสู้ไม่สู้อ่ะ ไม่รู้กูจะสู้ไม่สู้อ่ะแต่ยังกูไปลงหรอก กระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้วโทรศัพท์ก็ได้มันต้องเอาเครื่องไหนวะ เป็นแม่งเลยโทรศัพท์ว่ะ
เครื่องนั้นถ้ามันร้อนอะมันจะไอ้นี่เดี๋ยว
กระจานมันต้องเอาเครื่องนี้นะ
มันก็ได้อัปเกรด
สวัสดีครับผมไลฟ์สดกันม้วนๆนี่แหละเซลคุณไอ้ไม่ก็ได้สั่งปลาแดกขายปลาแดกอยู่บ่ครับสั่งผมมาเลยทักแชทผมมาเลยสวัสดีพี่ปูพี่เคพร้อมขึ้นนอดพี่เคก็แหละเสียงเบา ว่าแห้งไม่ได้เจ็บปากตัวเขียวแตกข้างใน คางก็เริ่มดีขึ้นแล้วจะไปถอนฟัน เสียงเบามาก นักมวยค่ายพีเคใครปากเหม็นสุดนะครับนะ น่าจะเป็นไอแสงสถานนะครับนะแสงสถานแม่งปากเหม็นชิบหายนะ พวกจริงมึงไอ้เชี่ยเขากินข้าวมึงกินขี้วะรอมาก็ไอ้พงศิรินะครับนะ สวัสดีพี่ชานชิด <laughs> จานวิทย์ก็แซวมานะครับพี่ชานวิทย์ก็เป็นคนที่กลัวเมียมากนักมวยทำไมกลัวเมียผมงงนะผมงงหลายคนว่านักมวยทำไมกลัวเมีย กลัวเมียมากเหมือนพี่ชานวิทย์ปั๊บเลยเหรอ จะไปมึงไปเที่ยวตำนานอีสานผมชกเจ็ดผมจำได้ผมได้แชมป์ นะครับที่ช่องเจ็ดก็เลยไปกินที่ตำนานอีสานไปฉลองกันที่นั่นเลย ชาญวิทย์เมียมองหน้าสองทีอาจารย์ชาญวิทย์เป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายพีเคเมียมองหน้าสองทีแม่งลุกกลับเลยโอ้ของแก่ดีวะ <laughs> มองด้วยสายตานะครับไม่ได้ด่า แค่บอกว่าสิกลับไป แล้วก็มองตาขวางเนี่ยชาญวิทย์แม่งลุกไปตอนไหนวะลูกพี่กูไปเลย <laughs> โอ้ย ผม อ่ะ นม ดีใจกับนมเปรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละนะครับนะแล้วก็ให้กำลังใจเหมือนผมก็แพ้อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ให้กำลังใจน้องอะไรนะ ก้าวผจญนะครับสู้ต่อไปก็อายุยังน้อยนะครับก้าวผจญก็เป็นนักมวยที่ รักต่อยมันก็เดิน ดีก็ให้กำลังใจกันแหละนักมวยอาชีพกันนะครับไม่มีใครว่าใคร บางคนก็อย่าไปว่าคนไหนได้ได้ทองก็อย่าไปว่านักมวย มันว่าผมแหละ บางคนก็ว่าผม จะสู้ต่อไม่สู้ต่อบางเพจก็มึงจะเอากูไปลงตัวกูเอาไปลง ตัวยังบุได้ขาย ไปมาไหนนี่ วันฉลองสู้ต่อชกกับใครดีบางทีก็เอานวลแม่งเอากูไป เปรียบเทียบกับไอ้แฝดนนพันเอกพันโทไอ้บางคนมึง เปรียบเทียบใส่กูพักพวกนี้กันเลย ผู้เลี้ยงช่อง7วันนี้หน่อยครับผมกรรมการก็ตัดสินถูกกันแหละคนได้เงิน <laughs> ผู้ที่เสียเงินก็บอกกันไปได้กันไป โอ้ย ผมก็เสียนะครับวันศุกร์ผมโดนเยอะนะวันศุกร์ผมโดนเยอะมากแล้วผมไปกดมวยมั่วซั่วศุกร์ที่แล้วนะครับศุกร์เมื่อกี้เนี่ย ก็ออกไปเลือดเลยผมก็ได้ก็สู้ตัวแล้วครับการเล่นเนาะไม่ยอมแพ้มัน นะครับเอาเพื่อนแสงสถานนะจ้าแสงสถานตอนนี้กำลังบ้านะครับบ้าถ่าย YouTube นะสวัสดีครับผม <laughs> อยู่กับไมค์พีเคนะครับผมเอ้ยเหี้ยไม่พีเค กระตุกครับผมไม่กระตุกมันสิมันร้อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ดีกว่าสวัสดีน้องเพชรพันล้านด้วยนะครับผมไฟเตอร์มวยไทยเป็นนักมวยที่ รูปร่างเตี้ยนะครับเสียกเป็นมวยเข่านะครับแม่งบินตีมึงจะบินตีทำไมวะแทนที่จะเตะขาต่อยหมัดแม่งนนบินตีเขา โว้ยเอ้ยเสียงเบามากครับมันมีคนโทรมาครับถ้าโทรมามันก็ตัดสายบ้างคนดูน้อยลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับนะไม่รู้มันจะโทรมาอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้มีเรื่องมีราวอะไรไม่รู้ใครตายค่อยโทรมานะครับมาเสียง เอามือแรงแล้วครับนั่งเว้ากันไหม ผมลองไลฟ์ดูเฉยครับเฟซผมโดนบล็อก3 วันคุณซักเกอร์เบิร์กครับผมคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กไอ้ปลดบล็อกผมนะครับ ในข้อหาพูดจาไม่ไพเราะนะครับลงเฟซนะครับทั้งที่ผมก็ยังไม่ได้ลงอะไรชกเสร็จนะครับนะ ไอ้หลวง โดนเมียเตะ ใช่ไหมครับ จ่าพงบอกอย่างเนี้ย กับซีอุยอย่างบุพงศิริมันก็บ้าบอไปนะครับนะเสียเส้นเสียกาวไปงั้นนะครับนะ เอาเสียงเบาลองไลฟ์ดูนะครับลองไลฟ์ดูรอคุยกันใหม่วันหลังเฟซโดนบล็อกเพิ่งปลดบล็อกนะครับผมขอบคุณวันเดี๋ยวไว้เด่นเกม กับปลาซับได้สั่งไหนนะครับผม นะครับปลาซับก็50 บาท80 บาท นะครับผมนะ เอาไว้สั้นมีครับเดี๋ยวพอกันไหมนะครับผมฝากน้ำแมนยูมาเลี้ยง เชลซีอาร์เซนอลมาเลี้ยงสั้นมีแล้วครับสวัสดีครับเสียงเบามาก